ก่อนจะรู้ว่าเทรนด์สมัยนี้อายุเท่าไหร่ เรามาดูกันก่อนครับว่าเทรนด์เนี่ยแปลว่าอะไร เทรนด์คือทิศทางของความนิยมสิ่งสิ่งหนึ่ง หรือแนวโน้มของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในทิศทางหนึ่งนะครับ แล้วเทรนด์มีทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกัน เริ่มจาก megatrend อันเนี้ยทรงพลังและยาวนานที่สุด รองลงมา macrotrend มีอายุราวๆ 5-10 ปี microtrend มีอายุ 3-5 ปี และ fad อันเนี้ยสั้นที่สุดมีอายุประมาณ 3-5 เดือนเท่านั้นเอง เรามาดูประเภทเทรนด์ที่สั้นที่สุดคือเจ้า fad นี้นะครับ มีอะไรบ้าง ทาดานและนี่คือ fad ของคน 90 มีใครทันบ้างไหมเนี่ย ก็จะมีเครื่องเล่นดิจิไว้รองเท้าผ้าใบที่มีล้อ ขนมก็มีโดนัทเกมก็มี Animal Crossing ตุ๊กตาก็มีมูราคามิเฟอร์บี้ น้ำดื่มก็มีชากุหลาบตามือ หรือขวดน้ำที่ซื้อกันมาสะสม ถ้าให้ยกตัวอย่างอายุของเทรนด์เหล่านี้นะครับ ผมขอเลือก สองอันที่อยู่ใน 2 ยุคแล้วกันครับ ซึ่งทั้ง 2 เทรนด์นี้ได้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางสังคมขึ้น นั่นก็คือ 1. Krispy Kreme เปิดสาขาแรกในเมืองไทยในวันที่ 28 กันยายน ปี 2010 ที่ห้างสยามพารากอนชั้น G ณ เวลานั้น Krispy Kreme ได้ทำให้เกิดประห้างสยามพารากอนชั้นต่อคิวยาว ตั้งแต่จากในห้างออกมาแรกในเมืองไทย ในวันใจความร้อนของประเทศไทยเลยทีเดียว ยังไม่พอนะครับ น้องได้กลายเป็นของฝากของคนกรุงเทพด้วยนะ คือใครมากรุงเทพก็ต้องซื้อกลับไปฝาก กรุงเทพมีของฝาก เจ๋งเหมือนกันเนาะ และนั่นคือเรื่องราวของเทรนด์ในอดีตนะครับ ลองขยับเข้ามาใกล้ตัวมากขึ้นอันที่ 2 ที่ผมกำลังจะพูดนะครับ นั่นก็คือเกม Animal Crossing เอาจริง ๆ แล้วเกม Animal Crossing นะครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2001 ในภาคแรกนะครับ และหลังจากนั้นก็ขยายขายออกไปทั่วโลกเลย เกมนี้กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งในปี 2020 ครับ ในภาค Animal Crossing New Horizon กับเครื่อง Nintendo Switch ในขณะนั้นเกม Animal Crossing ได้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางสังคมขึ้นว่าเครื่อง Nintendo Switch หมดตลาดหมดจริง ๆ ค่าเครื่องค่าเกมก็เพิ่มขึ้น 3-5 เท่า เรียกว่าใครมีเครื่องใครมีเกม ได้ถ่ายรูปโชว์บ้านโชว์เกาะของตัวเองเนี่ยถือว่าอินเทรนด์มากๆในตอนนั้น แต่ว่าเทรนด์นี้นะครับก็มีอายุโดยประมาณ 1-2 เดือนอาจจะหลุดออกไปทาง 3 เดือนหน่อยๆแล้วครับไม่นานมาก แล้วเทรนด์นี้ก็ได้จางและหายไป ถ้าอย่างนั้นที่บอกว่าเทรนด์ประเภท fad มีอายุสั้นที่สุดแล้ว ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ แต่มันจะถูกเรียกว่าอะไร อันเนี้ยยังไม่รู้เหมือนกัน หรือเขานับเป็น fad เหมือนเดิมแล้วก็สั้นลงอย่างเงี้ยเหรอ เหตุผลหลักๆ ของการลดลงของอายุเทรนด์นั่นเกิดจากการเข้าถึงข้อมูลนั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ในอดีตสิ่งที่จะทำให้เกิดเทรนด์ได้เนี่ย เราไปดูหนังเรื่องหนึ่งอุ๊ยชอบทรงผมพระเอกคนนี้จัง หรือดูรายการทีวีแล้วชอบประโยคการพูดแบบนี้จังเลย แต่ซึ่งสื่อพวกนี้นะครับต้องผ่านการถ่ายทำตัดต่อและรอเวลาออกอากาศอีก ซึ่งมันกินเวลานานมาก การเข้าถึงเทรนด์ที่เร็วที่สุดในอดีตคือนิตยสาร เพราะว่าจะออกเป็นรายสัปดาห์ไงครับ แต่ถ้าเราไม่มีกำลังซื้อทุกเล่มทุกสัปดาห์นะครับ เราจะต้องหาสถานที่ไหนที่จะมีให้อ่านฟรีบ้าง เช่น ร้านทำผมไง ใครที่อินเรื่องนี้คุณใช่ย่อยเหมือนกันนะครับ แล้วเมื่อเราได้อ่านนิตยสารชอบเรื่องไหนเอาไปบอกเพื่อนต่อเล่ากันปากต่อปากเม้ามอยกันไปเรื่อยๆ กว่าจะกระจายเป็นวงกว้างเนี่ยก็ใช้เวลาอีกประมาณเป็นสัปดาห์ รวมๆแล้วเนี่ยก็เกือบเดือนเหมือนกันนะครับ แต่ในสมัยนี้มันถูกยุบลงเหลือเพียงโซเชียลมีเดียที่เดียวแล้ว และโซเชียลมีเดียก็ยังเกิดพื้นที่การรับรู้ขึ้นอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok เอ่ย Twitter เอ่ยโอ้เต็มไปหมด ที่สำคัญในยุคนี้เกือบทุกคนมีมือถือที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลา ซึ่งแปลว่าคุณสามารถแชร์เรื่องต่างๆ ให้คนอื่นได้ภายในปุ่มเดียวเท่านั้น แล้วมันทำให้การเข้าถึงเทรนด์เร็วขึ้นขนาดไหน ผมลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ลองดูนี่นะครับ ความยาวของ jingle ในรายการทีวีสมัยก่อน มีความยาวประมาณ 15-30 วิ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ลองดู ซึ่งถ้าเทียบกับเวลาสมัยนี้ คุณอาจจะได้ดูคลิป TikTok ไปแล้วประมาณ 3-7 คลิป แล้วถ้าเรานั่งดูรายการทั้งรายการล่ะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆมันแปลว่าเราจะได้ดูคลิปคอนเทนต์ TikTok เนี่ยเป็นหลายร้อยคลิป และไม่รู้ว่ามีกี่เทรนด์ที่อยู่ในนั้นด้วยซ้ำจากการรับรู้ที่เร็วขึ้น และการเสพคอนเทนต์ที่ง่ายขึ้น มันเลยทำให้อายุของเทรนด์ลดลงเรื่อยๆจริงๆครับนี่ยังไม่นับการเข้าถึงอุปกรณ์เทคโนโลยีอันรวดเร็วของเหล่าคนยุค Gen Z นะครับ ที่เด็กอายุ 5 ขวบสมัยนี้ก็สามารถ search ของที่อยากดูเองได้แล้วนะ วันก่อนเห็นหลาน search เองกับมือเลยแล้วแบบ เฮ้ยทำได้กันแล้วว่าเก่งกันเนอะเด็กสมัยเนี้ยงั้นเทรนด์สมัยนี้มีอายุเท่าไหร่กันล่ะ ตัวอย่างง่ายๆให้สังเกตนะครับ อย่าง TikTok หรือ Twitter เนี่ยประมาณ 1-2 วันก็ตกเทรนด์แล้ว การเข้าถึงที่เร็ว การรับรู้ที่ไวทำให้คนที่ผลิตคอนเทนต์หรือคนที่ตั้งใจจะผลิตเทรนด์บางอย่างออกมาเนี่ยต้องทำให้เร็วขึ้นง่ายขึ้น ไม่งั้นคุณก็จะอยู่ในสภาวะตกเทรนด์นั่นเอง และในอนาคตอันใกล้นี้ไม่แน่นะครับ คุณอาจจะตกเทรนด์ใน 5 4 3 2 1 เทรนด์ที่คุณชื่นชอบมากที่สุดในยุคของคุณคืออะไร ของแอดนะครับ น่าจะเป็นการสะสมสมุดสติ๊กเกอร์ดราก้อนบอล ถ้าใครมีบอกเล่ากันมาหน่อย คอมเมนต์ไหนโดนใจสุดนะ รับไปเลยของรางวัลจำนวน 30 รางวัล